สวัสดีครั้งหนึ่งครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ วิจารณ์นะครับ วิจารณ์วิเคราะห์วิจารณ์เกี่ยวกับการเขียนแบบคัดกรองนะครับ ในคลิปนี้มาดูเกี่ยวกับหัวข้อที่ 2.3 นะครับเกี่ยวกับการเขียนบริบทของสถานศึกษาลักษณะชุมชน แล้วก็ภูมิสังคมนะครับ หลักการเขียนบริบทของสถานศึกษาเนี่ยก็ชัดตรงที่ว่าบริบทนั่นนะครับผมเสนอในที่ประชุมว่าการเขียนบริบทเนี่ยมันอาจจะเขียนออกจาก4มิตินะครับก็คือพิจารณาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง4มิติ ตั้งแต่สังคม วัฒนธรรม สังคมวัตถุสังคมวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมนะครับหรือสังคมเศรษฐกิจวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมคือก็แล้วแต่นะครับ ท่านอาจารย์ศศินีท่านบอกว่าเขียนให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ เขียนให้เห็น ในหลวงท่านมีคำหนึ่งครับท่านบอกว่าเขียนให้เห็นภูมิสังคม ท่านบอกว่าภูมิสังคมนี่ต้องรู้เพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการเขียนก็คือเขียนให้เห็นสภาพความเป็นอยู่ หรือบริบท ภูมิสังคมนะครับของโรงเรียนนะครับและชุมชน ความเป็นอยู่ของเด็กหรือว่าสภาพของเด็กก่อนการนำไปขับเคลื่อนนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับ โรงเรียนแห่งนี้บอกว่าโรงเรียนตั้งอยู่ที่เลขที่นี้นะครับผมขอไม่อ่านนะครับ เลขที่นี้ตำบลนี้นะครับอยู่ห่างจากตัวนี้อยู่ห่างจากตัวอำเภอเนี่ยเท่านี้กิโล ห่างจากที่ตั้ง ห่างจากที่ตั้งวัดอันนี้คงจะเป็นขีดพิมพ์ผิดนะครับ คงเป็นที่ตั้งจังหวัดเนี่ยประมาณเท่านี้กิโล เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กนะครับจัดกระบวนการเรียนรู้ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ให้บริการนักเรียน7หมู่บ้านนะครับแล้วก็บอกชื่อหมู่บ้านมา ชุมชนมีลักษณะเป็นชุมชนชนบทมีคำสองคำนะครับมีชุมชน ชุมชนมีลักษณะเป็นชุมชนชนบทนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ค้าขายรับจ้างทั่วไปนับถือศาสนาพุทธ ผู้ปกครองจบการศึกษาระดับชั้นป .6 มีรายได้เฉลี่ย ต่อครอบครัว ต่อปีค่อนข้างต่ำนะครับนักเรียนส่วนใหญ่ ซ้ำนะครับ นักเรียนส่วนใหญ่อยู่กับปู่ย่าตายายลุงป้า เพราะผู้ปกครองไปทำงานหารายได้ในต่างจังหวัด ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาด้านการเรียนปัญหาครอบครัวและปัญหาสังคมโดยเฉพาะ ปัญหาชู้สาวและออกกลางคัน อัตราการศึกษาต่อในระดับ และออกกลางคัน อัตราการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นค่อนข้างต่ำนะครับ จากปัญหาที่กล่าวมาในข้างต้นเนี่ยคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและคณะครูมีแนวคิดที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่กล่าวมาโดย น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียน เกิด เน้นผู้เรียน ให้เกิดใช่ไหมครับน่าจะมีคำว่าให้ใช่ไหมครับหลักคิดสู่วิธีปฏิบัติส่งผลให้นักเรียนดีเก่งและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มาวิเคราะห์ก่อนก็แล้วกันนะครับ ท่อนแรกนี้บอกที่ตั้ง นะครับบอกที่ตั้งอยู่ที่ไหนยังไงบอกที่ตั้ง ย่อหน้าที่สองนี่บอกพยายามบอกบริบทนะครับว่าบริบท ก็บอกอาชีพนะครับเช่นประกอบอาชีพนี้ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ผู้ปกครองเนี่ยจบการศึกษาระดับชั้นป .6 แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับชั้นป .6 มีรายได้เฉลี่ยค่อนข้างต่ำเด็กส่วนใหญ่อยู่กับตาคำว่าส่วนใหญ่นะครับเด็กส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่อยู่กับตายาย ผมขอเอาไว้เป็น สีน้ำตาลก็แล้วกันนะครับ สีน้ำตาล ผู้ปกครอง จบป .6 ผู้ปกครองเนี่ยก็ยังไม่ได้บอกว่า ส่วนใหญ่หรือไม่ส่วนใหญ่นะครับป .6 หรือกี่เปอร์เซ็นต์คือมันมีคำถามนิดนิดเดียวนะครับอยู่กับตายายลุงป้าน้าอาเพราะผู้ปกครองไปทำงานหารายได้ในต่างจังหวัด ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาด้านการเรียนอันนี้ แสดงว่า เหตุที่ทำให้นักเรียนมีปัญหาก็คือไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองอันนี้คือ ปัญหาที่ผู้เขียนนะครับพยายามบอกนะครับแล้วก็ ปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมโดยเฉพาะเรื่องชู้สาวและออกกลางคัน อัตราการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นค่อนข้างต่ำ นะครับอันนี้ก็คือตัวปัญหา จากปัญหาที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ยคณะกรรมการศึกษาผู้ปกครองแนวคิดที่จะแก้ปัญหาต่างๆที่กล่าวมาโดยน้อมนำบอกว่าจากปัญหาเนี่ยจึงมีแนวคิดที่จะแก้ปัญหาโดยน้อมนำมา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาใช้ในการ จัดการเรียนการสอนนะครับโดยเน้นผู้เรียนให้เกิดสิ่งนี้แต่ยังไม่ได้บอกผลนะครับบอกว่าจะทำ สังเกตประเด็นที่หนึ่งนะครับก่อนจะวิจารณ์หัวข้อนี้สังเกตว่าที่ผม คอมเมนต์ไปใน นี่เดียวกันนะครับเกี่ยวกับเหตุผลเนี่ยจะเห็นว่าที่ว่าคุณภาพชีวิต ดีขึ้นเนี่ยสามารถที่จะเขียน ให้ชัดขึ้นโดยยกประเด็นปัญหาพวกนี้นะครับที่ตั้งไว้เนี่ย บอกว่าแต่ก่อนนี้เด็กมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอเอาไปปุ๊บแล้วดีขึ้นอย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้า ให้วิจารณ์บทตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าบริบทเห็นไม่ชัดนะครับ เห็นไม่ชัดเจนแต่ว่าก็ถือว่าเขียนได้ดีนะครับเห็นปัญหา เห็นวิธีคิด ผู้เขียนเนี่ยคิดว่า สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดก็คือเด็กไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองนะครับแล้วก็ผู้ปกครองการศึกษาต่ำ ผู้ปกครองการศึกษาต่ำแล้วก็เด็กไม่ได้อยู่กับผู้ปกครองก็จึงบอกว่าเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาแต่ว่าพอเอาไปขับเคลื่อนแล้วมันหายนี่ก็ถือว่าดีนะครับถ้าขับเคลื่อนแล้วดีขึ้นสิ่งเหล่านี้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าถ้าเขียนให้ชัดว่าเอาไปขับเคลื่อนแล้วสิ่งเหล่านี้ดีขึ้นยังไงก็จะ ชัดเจนในหัวข้อเกี่ยวกับเหตุผลการรองรับหรือว่าจะเขียนต่อไปนะครับ อันต่อมา บอกว่าพอเห็นสภาพปัญหานี้แล้วปุ๊บเนี่ย ก็ กรรมการศึกษาแล้วเห็นความร่วมมือนะครับ จึงมีแนวคิดที่จะน้อมนำมา แต่สิ่งที่ยังขาดหายไปเกี่ยวกับบริบทก็คือ ลักษณะ ของโรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยเป็นลักษณะอาคารยังไงมีเนื้อที่กว้างน้อยแค่ไหนลักษณะเป็นป่ากี่ส่วนมีน้ำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ มี ซึ่งความจริงรายละเอียดโรงเรียนจำนวนอะไรเงี้ยมันจะเอาไปเขียนในอาคารสถานที่ก็ได้ครับแต่ตรงนี้จะเห็น สรุปสำคัญคือผมว่าเขียนให้เห็นภาพให้พอเห็นนึกภาพออกว่าโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่ กลางป่าหรือไม่กลางป่า หรือกลางหมู่บ้านเป็นห่างไกลตัวเมืองอันนี้เห็นพอสมควรนะครับ วิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ย เศรษฐกิจเป็นยังไงครับวัฒนธรรมเด่นๆมีอะไรโดดเด่นไหมครับชาวบ้านชอบ เป็นแหล่งท่องเที่ยวไหมมีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้างอย่างนี้นะครับ ที่เกริ่นไว้ก่อนแล้วค่อยไปขยายต่อในเรื่องหัวเรื่องแหล่งเรียนรู้ก็ได้นะครับ ในมิติของการเขียนบริบทเนี่ยนอกจากเขียนให้เห็น ถ้าเป็นเริ่มต้นมิติที่หนึ่งเรื่องสังคมใช่ไหมครับเรื่องสังคมนี่ก็เขียนให้เห็นอาชีพอย่างที่ท่านเขียนเนี่ยครับเห็นอาชีพแต่ว่าข้อมูลด้านอาชีพเนี่ยถ้าเกิดมีการสำรวจสักนิดนึงเพิ่มขึ้นนะครับท่านจะเห็นว่า ชาวบ้านเท่านี้ กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่าอะไรทำรายอย่างเช่นรายได้ต่อครัวเรือนเนี่ยสามารถระบุจำนวนเงิน ถ้าท่านสืบค้นหาข้อมูลนี้ก็จะเป็นชัดลงไปทำให้ข้อมูลน่าเชื่อถือ ให้เห็นกระบวนการที่ท่านน้อมนำมาใช้ในการเขียนมากขึ้นก็คือ ใช้หลักวิชาการก็คือมีการสืบหาข้อมูล มากขึ้นนะครับ ในการเขียนมีนักเรียนหญิงเท่าไหร่นักเรียนชายเท่าไหร่มีปัญหาเด็กมีปัญหา ที่ผ่านมาเด็กมีปัญหาอะไรบ้างกี่คนอะไรเงี้ยนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์มีปัญหายาเสพติดไหมไม่มีหรืออะไรอย่างไรจังหวัดให้มาให้ความช่วยเหลือยังไง ชุมชนชาวบ้านเข้ามามีส่วนร่วมในเบื้องต้นยังไงแต่ก่อนที่จะมาขับเคลื่อนอะไรเงี้ยนะครับ วิถีนิสัยของชาวบ้านให้ความร่วมมือดีไหมอะไรเงี้ยล้วนแล้วแต่เขียนได้ในบริบทของสังคมนะครับ ส่วนตัวที่2บริบทเกี่ยวกับวัตถุหรือเศรษฐกิจนี่ก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราหาข้อมูลเพิ่มขึ้นเราจะเห็น รายได้ต่อครัวเรือนหนี้สินของชาวบ้านเป็นยังไงนะครับ หรือว่าปัญหาของครูก็ด้วยก็ได้นะครับของครู ของนักเรียนของผู้บริหารก็ได้ ทุกๆเรื่องนะครับ แล้วก็ต่อมาวัฒนธรรมที่โดดเด่นคนที่นี่เป็นอย่างไรนะครับมีความโดดเด่นเรื่องอะไร วัฒนธรรมมีความเชื่อเรื่องอะไร เป็นศรัทธาเป็นบางหมู่บ้านก็จะเป็น หมู่บ้านที่มีปัญหาเรื่องการพนันอะไรหรือบางหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้าน ที่มีวัด ที่มีนับหน้าถือตาก็เลยเป็นหมู่บ้านพุทธอย่างนี้เป็นต้นนะครับหมู่บ้านปลอดยาเสพติดอะไรก็ว่าไป ถ้าเกี่ยวกับ ทางด้าน สุดท้ายก็คือทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็บอกถึงสภาพสิ่งแวดล้อมคร่าวๆก็ได้แต่ไม่ต้องไปเขียนขนาดว่ามิติที่1คือมิติที่2คือมันเขียนเสร็จปุ๊บเรารู้เห็นรอบนะครับว่าเราได้รู้จักตนเองรู้จักบ้านตัวเองรู้จักบริบทของตนเองภูมิใจ ขาดความภูมิใจหรือตนเองหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็วิจารณ์เยอะหน่อยนะครับท่านครับแต่ว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ สรุปสั้นๆเทคนิคการเขียนให้ท่านคิดถึง4มิติไว้นะครับเขียน4มิติทำไปขับเคลื่อนไปปุ๊บมันก็จะไปสุดท้ายก็จะไปจบที่การนำไปใช้เชื่อมต่อใน4มิตินะครับ ท้ายจริงๆเลยก็คือนี่เป็นเพียงความเห็นของผมนะครับไม่ใช่ อาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่ว่ามันเป็นตามภูมิรู้ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ฟังไว้อย่างมีวิจารณญาณหรือพิจารณญาณนะครับของท่านก่อนที่จะปรับแก้ นะครับผมก็ขอบคุณครับ